สงกรานต์นี้กลับบ้านได้นะครับ แต่อย่ากลับไปหาคนเก่าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องครับ และสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้ครับวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับ วันนี้หลักๆครับก็ให้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับ ส่วนพี่ท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่อง บทวิเคราะห์มากกว่าหน้าช่องครับ งานนี้เดียวครับตามเข้ามาเอาในหมู่บ้านได้เลยครับ เดี๋ยวนัทจะทิ้งช่องทางการติดตามหรือว่าช่องทางการเข้าหมู่บ้านครับไว้ให้หน้าโปรไฟล์และปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้มข้นเลยครับก็สำหรับคู่แรกครับที่วิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วครับก็ให้มองไปที่คู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับสำหรับคู่นี้แนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลได้เลยครับก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเองผลงานช่วงหลังก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่มีสะดุดมีแผ่วๆให้เห็นบ้างห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งแต่เกมในบ้านก็ยังถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับห้าเกมหลังสุดในบ้านแพ้หนึ่งเสมอสองครับเก็บชัยชนะรวดสองเกมติดในบ้านของตัวเองวันนี้ได้เปรียบแน่นอนครับที่เล่นในถิ่นของตัวเองบวกกับนิวคาสเซิลเองครับเป็นหนึ่งทีมที่ตอนเนี้ยแนวรุกสามารถผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องเลยถึงแนวรับจะหละหลวมก็ตามแต่ครับผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับถือว่าโอ้โหช่วงนี้ หลุดลุ่ยจริงๆครับห้าเกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่แล้ววันนี้ต้องรับบทมาเล่นเป็นทีมเยือนด้วยสถิติการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเองก็ย่ำแย่จริงๆครับห้าเกมหลังไม่สามารถเก็บชัยจากใครได้เลยครับโจทย์วันนี้ครับเขาตั้งมาให้นิวคาสเซิลครับต้องเปิดบ้านเก็บสามคะแนนให้ได้แค่เฉือนเฉือนเนี่ยก็ happy แล้วนัดมองว่ากองหน้าแนวรุกของนิวคาสเซิลตอนนี้ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้บวกกับเกมในบ้านครับกระแสวันนี้น่าสนใจเลยครับให้เลือกไปที่นิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนจากเอฟเวอร์ตันได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สองครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ได้เลยครับผลงานช่วงหลังของทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างเวสต์แฮมเองดูไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลมาสี่ประตูต่อสามวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองก็จริงครับบวกกับสถิติในบ้านอาจจะดูมีความน่าสนใจครับที่เกมในบ้านแพ้ยากเสียเหลือเกินครับแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรเลยครับเพราะสเปอร์เองครับช่วงหลังเนี่ยถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดีและก็รักษามาตรฐานของทีมไว้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแรงจูงใจของสเปอร์เองค่อนข้างสูงครับหากต้องการรักษานะครับเรื่องของพื้นที่ในศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ยสามแต้มวันนี้มีความสำคัญอย่างแน่นอนครับก็ให้เลือกมองไปที่สเปอร์ได้เลยครับนะเชื่อว่าขุมกำลังดีกว่าครับบวกกับฟอร์มที่รักษามาตรฐานของทีมได้ดีกว่ากับโจทย์ที่ตั้งมาครับให้บุกไปเบียดเอาชนะเท่านั้นเองนัดมองว่าเกมในค่ำคืนนี้ครับสเปอร์จะบุกไปเก็บสามแต้มจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนให้เลือกมองไปที่สเปอร์ได้เลยครับ คู่ที่สามครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลอิตาลีครับนัดแรกครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ลาซิโอได้เลยครับต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของยูเวนตุสช่วงหลังเนี่ยย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าสองเกมหลังสุดในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ทำได้ดีที่สุดแค่เสมอครับแล้ววันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลาซิโอถึงจะดูมีมาตรฐานฟุตบอลที่ต่ำกว่าบวกกับฟอร์มช่วงหลังครับที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่แต่สองเกมหลังสุดเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ในสองเกมติดครับโจทย์วันนี้ครับเขาบังคับให้เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งเมล็ดครับถึงจะแฮปปี้แต่นั้นมองว่ายูเวนตุสในฟอร์มช่วงเนี้ยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอก็มองว่าไม่ใช่งานหมูอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับเลือกซื้อฟุตบอลสองหน้าครับอย่างด้านของลาซิโอได้เลยครับมีโอกาสบุกมายันเสมอเป็นอย่างน้อยครับให้เลือกมองไปที่ลาซิโอได้เลยครับและนี่คือสามตัวที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจครับเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยละกันและอย่าลืมครับใครอยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตรงนี้ครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์และปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ครับเดินนัดเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ